นะคะ
นนทบุรีนะคะ
มาด้วย
แล้วก็จะมีทางโรงเรียน
มีเพชรบุรีด้วยนะคะลำปางแหมมาจากหลายที่เลยนะคะก็ ถือว่าเป็นการร่วมกิจกรรม สร้างสรรค์นะคะเป็นการนำเสนอไอเดียที่สุดยอดแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆนะคะแต่ละผลงานนะคะกว่าจะผ่านการกลั่นกรองออกมาแต่ละชิ้นเชื่อว่าผ่านกระบวนการคิดแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือ ในทีมของท่าน แต่ว่าหากท่านไหนอาจจะทำผลงานนำเสนอเพียงท่านเดียวก็มีเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราคงจะได้ดูกัน
ใช่ค่ะ มีทั้งเป็นแบบเดี่ยวแบบทีม แต่ว่ารางวัลไม่มีแบบเดี่ยวได้ทั้งทีม <laughs> นะคะ
ใช่ค่ะ
รางวัลมียังไงบ้างคะ มีประเภทสื่อ2ประเภท
ใช่ค่ะมี
โดยแบ่งที่1ที่2ที่3ก็แยกประเภทไปเลยนะคะ
ใช่ นะคะรางวัลที่1ประเภทสื่อสิ่งประดิษฐ์นะคะรางวัลชนะเลิศก็จะได้รางวัล 20,000 บาทนะคะได้โล่เกียรติยศนะคะ
ค่ะ แล้วก็เกียรติบัตรด้วยนะคะ
เกียรติบัตรด้วยรางวัลที่2นะคะประเภทสื่อสิ่งประดิษฐ์ก็จะเป็นเงินรางวัล 10,000 บาท
10,000 บาท
มีโล่นะคะโล่เกียรติแล้วก็เกียรติบัตร
เกียรติบัตรแล้วก็โล่ค่ะ
ค่ะส่วนรางวัลที่3นะคะก็จะเป็นรางวัล เรียกว่าเป็นรางวัลชมเชยนะคะรางวัลชมเชยจะมีนะคะ12รางวัลรางวัลละ 2,000 บาท
10 รางวัลค่ะ
เอา 10 รางวัลขออภัย
มี 10รางวัล
นะคะ10รางวัลแล้วก็
รางวัลละ 2,000 บาท
นะคะแล้วก็จะได้เกียรติบัตรกลับไปด้วย
ใช่ค่ะ
ประเภทสื่อออนไลน์ก็เช่นเดียวกันนะคะรางวัลที่1ก็ 20,000 บาท
20,000 บาท รางวัลที่2ก็ 10,000 บาทและชมเชย
ใช่ค่ะ
10 รางวัล รางวัลละ
2,000 บาทเช่นเดียวกันนะคะ
2,000 บาทนะคะ อย่างถ้าเกิดรางวัลบางรางวัลอย่างเช่น
เดี๋ยววันนี้
บางทีมที่เราได้ฟัง present ไปอย่างทีมที่ 6 อย่างนี้
ค่ะ
ท่านคณะกรรมการเสนอว่าควรจะมี เป็นเหมือนชิปอัดเสียงน้องบอกว่าถ้าหนูได้รางวัลมาจะพอค่าชิปไหมคะ
ฉะนั้นถ้าได้รางวัลชนะเลิศมา 20,000 ก็
<laughs> นะ
ซื้อชิปสำหรับอัดเสียงก็คงจะหมดแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ <laughs> หนูก็เป็นค่อนข้างเป็นเทคโนโลยีก็เรื่องของเทคโนโลยีอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะคะแต่ว่าก็เป็นไอเดียที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ ที่ท่านคณะกรรมการนำเสนอมานะคะ ที่เป็นข้อคอมเมนต์ให้กับนักศึกษาได้ไปปรับนะคะ
ใช่ค่ะ
ให้สื่อนั้นมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ ข้อคอมเมนต์ที่ท่านคณะกรรมการนะคะนำเสนอแต่ละกลุ่มเนี่ย มีคุณค่ามากๆนะคะ ขณะท่านอาจารย์หลายๆท่านนั่งฟังอยู่นะคะ ยังรู้สึกว่าโอ้โหเป็นข้อคอมเมนต์ที่ยอดเยี่ยมมากๆที่ถ้าหากว่าแต่ละกลุ่มนะคะจะจดบันทึกนะคะหรือว่าจะจด่จำเพื่อที่ไปพัฒนางานของตัวเองเนี่ยมันก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ
ใช แล้ว
ถ้าหากว่าเราทำคนเดียวแล้วไม่ได้มานำเสนอแบบนี้
ค่ะใช่
เราก็จะไม่มีใครมาคอมเมนต์งานของเรา เราก็จะคิดว่างานของเราดีเลิศยอดเยี่ยมมีคุณค่า
คิดเอง คิดไปเองใช่ไหมคะ
ใช่นะคะไม่มี
แต่วันนี้นี่มีน้องนักศึกษามามีภารกิจที่ต้องทำกันด้วย
ค่ะ
นั่นคือการทำรายงานใช่ไหมคะถูกต้องไหมพี่ฝน <laughs> มีบางส่วน
ก็มีบางส่วนนะคะที่ จะต้องมารับฟังความรู้ในวันนี้ แล้วก็นำไปกลับไปเขียนเป็นรายงานนะคะ ที่ท่านอาจารย์
อ๋อ
ประจำชั้นประจำรายวิชาของนักศึกษาแต่ละกลุ่มแต่ละห้องนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ออกแบบให้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ
ก็นอกจากที่จะเป็นบูธการนำเสนอผลงานแล้วนะคะภายในห้องประชุมทางบริเวณห้องโถงนะคะจะมีบูธที่ให้ได้ร่วมชมด้วยแล้วก็สนับส่นุนสินค้ากันด้วยนะคะ
ใช ใช่ค่ะ
จะมีทั้งหนังสือ
ใช
ท่ี่เป็นหนังสือมาช่วยพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กนะคะ
ใช่ค่ะ
ทั้งสำนักพิมพ์มติชน
มีมติชนนะ คะ
Plan for Kids นะคะ
ใช่ค่ะสำนักพิมพ์แปลนเขาก็จะมีหนังสือสำหรับเด็กมีของเล่นสำหรับเด็กจริงๆพวกเราไปเดินดูนะคะ
ใช่
เปิดดูแล้วก็เอาไปนำไป
แล้ว นำไปใช
จะซื้อกลับ้บ้านก็ได้ไม่ว่านะคะ
นำไปปรับใช้ได้นะคะ
ใช่นะคะเอาไปเป็นตัวอย่างก็ได้นะคะ ในอนาคตเราอยากจะเขียนนิทานแบบนี้ อยากเขียนหนังสือแบบนี้นะคะก็ได้ นอกจากนั้นก็มี
Book for Kids ด้วยนะคะ
นะคะ จากร้าน Book for Kids
ใช่ อันนี้มีส่วนลดด้วยนะคะ 15-20% เลยทีเดียว
ใช่
นะคะ ถ้าหากซื้อในงานวันนี้ ถ้าเกิดว่าสั่งเพิ่มเติมเนี่ย ก็ยังมีส่วนลดเพิ่มให้อีกนะคะ นี่ลองติดต่อได้ที่บูธเลยนะคะ
นะคะ Book for Kids นะคะ ส่วนมติชนเนี่ยนะคะก็จะมีหนังสือประเภทต่างๆที่หลากหลาย
อาจจะไม่ใช่แค่หนังสือสำหรับเด็กอย่างเดียว่นะคะ
นะคะ ใช นะคะ ส่วนแปลนเนี่ย ถ้าหากว่าท่านไหนที่ซื้อหนังสือเนี่ยเขาจะมีของแถมด้วยนะคะ
เป็นอะไรคะ
น่าจะเป็นสมุดโลโน้ตเล่มเล็กๆนะคะ หรือว่าเป็นแก้วน้ำเดี๋ยวต้องลองซื้อดูนะคะ
อ๋อ นึกว่าไปซื้อมาแล้วเลยสามารถบอกเล่าได้
เราก็จะ <laughs> นะคะเขาก็จะมีแจกแบบนั้น
แต่แค่เห็นเขาตั้งไว้ใช่ไหมคะ เลยเข้าใจว่าน่าจะต้องแถม
ใช่ ใช่แล้วนะคะ นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยก็เป็นการนำเสนอสื่อนะคะ จากหลักสูตรปฐมวัย การศึกษาปฐมวัยนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง
สื่อน่ารักน่ารักเยอะแยะเลยนะคะ
สวยงามแล้วก็
อันนี้ฝีมือนักศึกษาเลยเปล่าคะ
ฝีมือนักศึกษานะคะ แต่ว่าก็จะต้องแอสไซน์โดยท่านคณะกรรมการไม่ใช่สิ อาจารย์ประจำ
อ๋อค่ะท่านอาจารย์ประจำหลักสูตร
นะคะ ใช่ค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีสื่อของนวัตกรรมสื่อออนไลน์ด้วยนะคะซึ่งเป็นของมหาวิทยาลัยเองนักศึกษาหลายคนนักศึกษาใหม่อาจจะยังไม่ทราบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ เรามีสื่อ EDLRU นะคะ เป็นสื่อการ เป็นกับผ่านเครือข่ายนะคะ การพัฒนาสื่อการได้ไปดูวิธีการใช้สื่อต่างๆกับเด็กนะคะ โดยใช้เด็กนักศึกษาเด็กโรงเรียนเราอุทิศนะคะ แล้วก็สื่อนี้ได้เข้าโครงการของทางสมเด็จพระเทพด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
สวนดุสิตนั้นได้รางวัลทุกปีนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วตามโครงการนั้นจะเป็นให้เราผลิตสื่อสำหรับเด็กประถม แต่เผอิญว่าของเรานะคะทำในเรื่องของเด็กปฐมวัย
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะว่าเรายังไม่มีประถม
ใช่ค่ะ
ค่ะเราก็เน้นในเรื่องปฐมวัยเราก็เลยผลิตสื่อนี้ไปแล้วก็ได้รับรางวัลมานะคะ
ค่ะ ก็ลองเยี่ยมชมกันได้นอกจากนั้นก็มี e-learning นะคะบูธของ e-learning
e-learning ด้วยนะคะ
นะคะก็จะมีนวัตกรรมใหม่ๆที่เกี่ยวกับการศึกษาเกิดขึ้นมากมายที่บูธนั้น
ทั้ง e-learning แล้วก็ทั้งของ EDLIU นะคะ เราสามารถเข้าชมได้นะคะ ทางผ่านทางเว็บไซต์ของทางมหาวิทยาลัยนะคะ ส่วนของ EDLIU นั้นก็คลิกเข้าไปที่ของสำนักวิทยาบริการนะคะ ก็จะมีให้ได้ชมอยู่นะคะ ยังรอ
ในระหว่างนี้นะคะท่านที่อยู่ด้านนอกนะ ใครที่ยังไม่ได้ส่งแบบประเมินนะคะวางไว้ที่โต๊ะลงทะเบียนได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจจะหลงลืมกันไปนะคะถ้าหากว่า แทลี่แล้วนะคะ ไปวางไว้ที่โต๊ะลงทะเบียนได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะมีการนำเสนอสื่อนะคะอีกหนึ่งประเภทนะคะนั่นก็คือประเภทของสื่อออนไลน์นะคะซึ่งในวันพรุ่งนี้จะมีการนำเสนอเพียงครึ่งวันเท่านั้นแต่สำหรับในช่วงภาคบ่ายเป็นการประกาศผลค่ะก็ยังไงแล้วเนี่ยขอเชิญทุกท่านเลยนะคะมาร่วม เชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจมาลุ้นผลการตัดสินกันนะคะว่า
ค่ะ
สื่อในแต่ละประเภทนะคะรางวัลทั้ง3รางวัลนั้นจะตกอยู่ที่ใครทีมไหนนะคะ
ค่ะชื่อว่ามีขึ้นชื่อว่ามี3รางวัลนะคะแต่ผู้ที่จะได้รับรางวัลมีมากกว่านั้นนะคะอย่างน้อยๆเนี่ยแต่ละประเภทเนี่ย
12 ท่านแต่ละประเภท
12 รางวัลอย่างแน่นอนนะคะเราอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้
ใช่ค่ะ
นะคะฉะนั้นทุกท่านที่มาในวันนี้หวังว่าวันพรุ่งนี้เราก็จะพบกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะมาอีกนะคะ พรุ่งนี้เนี่ยแปลนหรือว่า Book for Kids เนี่ยหรือมติชนอาจจะมีการแจกหนังสือก็ได้ นะคะ
หมายความว่าไงคะวันสุดท้ายแจกฟรี
วันสุดท้ายอาจจะลดแลกแจกแถมนะคะไหนๆมาแล้ว
อ๋อ
นะคะ ฉะนั้นก็วันพรุ่งนี้ก็อย่าลืมมาอีกหนึ่งวันนะคะ